สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้มาดูสายยุ่นพี่น้องคันนี้ครับ นี่ครับ เจเล่ Thailand เพราะว่าป๋าชื่อแลนนะ <laughs> เจเล่ Thailand ครับ คันนี้ รอจัดครับ เห็นแต่ในเฟซนะเพิ่งเจอตัวจริงครับวันนี้ โอ้โหเรเดียน รถบ้านนี้สุดจัดทุกคันครับ เยี่ยมเยี่ยมนี่เท่าแก่ครับ ป๋า <laughs> โอ้หล่อมากเลย ดูกันชนครับ จะมีกันชนครับแล้วก็ไฟ โอ้โห ป้ายทะเบียน แต่งเยอะนะครับนี่ อันนี้กล่องอะไร ออมสินหรือเปล่า เจาะตรงนี้เนาะ หยอดตังครับ <laughs> โอ้ขากระจก พี่น้องมาดูหมวกคันนี้ครับ สุดยอดมาก นี่ครับ สวยงามเหลือเกิน ไปดูด้านหลังครับ ไปดูด้านหลังหน่อย วันนี้ก็ ขนไม้ใช่ไหม แฝดสามครับ โอ้ สวยสุดเลย นี่ครับ ปีนี้แก้วสว่างรับซื้อข้าวเลยครับ เต็มแล้วพร้อมออกแล้วครับ รถบ้านนี้สุดจัดทุกคันพี่น้องแต่งทุกคันครับยกเว้นรถคีบครับ รถคีบไม่ได้แต่งผมว่าถ้าเขาแต่งรถคีบนะโอ้ มิชลินใส่เต็มแขนนี่สวยมากเลยครับ นี่ วันนี้ผมก็มาขายข้าวครับพอดีเจอ รถหล่อเลยถ่ายให้พี่น้องได้ชมกัน นี่ครับ หล่อจริงอ่ะ คันนี้ สุดจัดเลยครับ โอ้ เนี่ย เขาเรียก อะไรนะ สายยุ่นเหรอสปอตไลท์สวยมากเลย หมาโยคา ครับ สุดยอด ถ้าแต่งรถคีบนี่จะแจ่มมากเลยนะ ครับ วันนี้ป๋าแลนจะคีบไม้ครับ <laughs> ไม่ได้เจอป๋านานนะครับ หนุ่มเหมือนเดิม ปีนี้ก็ ซื้อข้าวเลยครับ นี่เราก็มาขายข้าวกัน ดูป๋าคีบไม้รอครับ เอาตั้งมา โอ้ผมนึกว่าแต่ใครมาซื้อข้าวครับเสี่ยโก้นี่เอง ไม่ได้เจอกันนานครับหลายปีเลย มองยังไงก็สวยนะพี่น้องคันนี้โอ้โห ป้ายไฟข้างหน้าครับลืมดูครับสังเกตได้ข้างบนนะครับข้างบนนู่นแจ่มมากเลยครับ สุดยอด โอ้ ปาเนก ผมว่าแต่ใครเกี่ยวไหนพี่เนก อ๋อตรงนี้นะ รถใครเกี่ยว ใครนะ ใครนะ
กำลังป่าช้า
อ๋อ ของยายน้อยเกี่ยวยัง
ยัง
อ๋อ เอาตัวนี้ใช่ไหม
โอ้ไลฟ์สดที่ใจเราเนี่ย
นี่ครับปาเนกเพิ่งเจอหน้าครับ อย่าบอกนะว่าได้10 บาท
โอ้ยขอเท่าแก่เลย10 บาท เดี๋ยวฝากไว้ก่อน2 บาท
ผมนึกว่าใครมองนานเสียโก้เอง ของผมฟางมันเยอะ นี่ สุดจัดประหลัดบอกครับคันนี้ โอ้ แต่งได้สวยมากเจเล่สุดยอดเลยครับผมเอาฝากติดตามด้วยครับผม ช่องช่างเขียวสายแตก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ